วันนี้เราอยู่ที่วัดกลางของวัฒนารามนะครับผมที่เสนานะครับผมเดินดีๆระวังตกรู <laughs> เป็นโบสถ์ที่ กำลังทำนะครับผมไปดูข้างในกันดีกว่าครับผม ข้างในมีอะไรไม่รู้นะครับ ทางขึ้นทางลง ขึ้นทางนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคงจะแบบ ใช้เวลาสัก สักพักนะครับทางนี้นะครับ อันนี้ทางออกทางเข้า ใหญ่มากนะครับ ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
ไปเลยขยะทานก็ได้อะ คืออะไรครับ ปัจจัยมันเป็นอัญมณี
อืม
ปัจจัยใส่ตู้ตามศรัทธาไปเลยไหว้ไปถวายหลวงพ่อข้างในนะคะ
อันนี้ไป ไปแปะ
ค่ะ
ไปแปะประตูเหรอครับ
แปะ แบบแปะหน้าบันเลยค่ะ
อ๋อแปะหน้าบานเหรอครับ
หน้าซุ้มค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเขามีติดอยู่ให้ดู
อืม ตามกำลังศรัทธา
ตามศรัทธา
ได้ไปแล้ว แล้วแม่จะเอาไหม ใช่ครับ ศิษย์หลายคนทำทำแล้วก็ทำเป็นบล็อกนี้
อืม อ๋อ อันนี้ก็เป็นงานที่จะไปประดับกับโบสถ์ใช่ไหม
ใช่มีมีนกบินด้วยค่ะ
นี่นะครับ
นกบินค่ะ
ทำนี่อ๋อตาม
สวยมาก
ไปเลยครับเดินรอบไปเลยครับ
ตอนนี้อยู่วัดกลางคลองวัฒนานะครับผมอยุธยานะฮะวัดก็กำลังก่อสร้างนะครับนี่ครับ นี่เขาก็รอระบายสีเขาระบายแล้วระบายเสร็จแล้วก็จะไปเตรียมไปแปะนะ
สีมุก ใช่เสร็จแล้วจะมีลูกศิษย์มาคอยระบาย
ใช่
ทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันวัน
ตอนตอนอังคารตอนเย็นเปิดไหมคะเนี่ย
เปิดเปิดทุกวันนะป้าเนาะเมื่อคืนก็
แต่เย็นเย็น
ถึงกี่โมงคะ
แล้ว ถ้าช่วงเย็นๆเนี่ยพระอาจารย์นั่นก็จะมาทำที่พื้นทำอะไรเนี่ยที่พื้นเนี่ยท่าน
อ๋อยังมืด
อ๋อ
ทำเองหมดเลย
เอาแล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ประดับเนี่ยก็คือท่านทำเอง
เดี๋ยววันอังคารตอน ตอนเย็นๆค่ะ
อ๋อท่านจะมาทำตอนที่คนไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่พื้นที่เราเห็นเนี่ยค่ะท่านนั่งทำเองหมดเลย
ครับ
เมื่อวานก็ยังสองทุ่มถึงแล้วก็พวกอัญมณีเนี่ยคือท่านขึ้นติดเองหมดเลย
ครับ
ท่านไม่ค่อยมีช่างไม่ค่อยนั่นนะคะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต้มโรงทานนะครับผม
ลงทาน
โอ้โหข้าวต้มยังร้อนๆเลยครับผม ไป
เข้าไม่ได้แค่เดินรอบ
สติ๊กเกอร์ผุพังหมดแล้ว เข้ามาแล้วครับ เข้ามาในเจดีย์แล้วครับนี่ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาท นี่น่าจะเป็นช่องใส่ช่องประดิษฐานพระเนาะ
เอาได้แหละ หกอะไร หกสี่